ที่เข้าร่วมทายผลจะได้รับ
อย่างสวยอะ
กอล์ฟแล้วก็มีให้ด้วยนะคะถ้ายังไงขอให้อยู่ร่วมกับรางวัลหลังจากที่ประกาศ อันดับที่2นักกอล์ฟจากจังหวัดลำปาง
เวลาเดียวกันครับ ยินดีกับนำโชคด้วยนะครับ ผู้ชมที่ชมทั้งในสนามแล้วก็ด้วยเช่นกันรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านของระยองกรีนวาเล่ครับขอไทยแลนด์กอล์ฟทัวร์จะกลับมาที่
จบอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะครับสำหรับ All Thailand Golf Tour นะครับก็ถามว่าสำเร็จไหมก็จริงๆเราประสบความสำเร็จมากนะครับโดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยก็จะมีนักกอล์ฟนะครับทั้งรุ่นพี่นะครับดาวรุ่งมาร่วมการแข่งขันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าหันไปข้างหลังก็จะเห็นว่ามีผู้ชมที่เยอะมากพอสมควรนะครับที่เข้ามาติดตามชม
ก็แรกๆก็ไม่ค่อยยังกดดันนิดหน่อยพอได้เบอร์ดี้ที่หลุม3หลุม4ก็โอเคก็คิดว่า ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆคิดว่าห่าง3แต้มไปเรื่อยๆก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ